ความเพียรชอบนั้นเพียรลดละกิเลสที่มีอยู่เพียรปิดกั้นอกุศลใหม่ไม่ให้เกิด นะเพียรทำกุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นเพียรทำกุศลที่เกิดแล้วให้เจริญให้มากขึ้น นะจะทำได้อาศัยสตินะ ไม่ใช่เรื่องอื่นเลย อย่างเรามีกิเลสเนี่ยเรามีสติปุ๊บกิเลสดับทันทีเลย เนี่ยกิเลสที่มีอยู่ดับ ในขณะที่มีสติอยู่กิเลสใหม่ก็ไม่เกิดเห็นไหมเรามีสัมมาวายามะแล้ว หรือการที่เรามีสติขึ้นมานะกุศลได้เกิดเรียบร้อยแล้ว ถ้าสติของเราถี่ยิบขึ้นมานะ กุศลเราก็จะพัฒนาขึ้นไปเป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญาถึงจุดหนึ่งวิมุตติก็เกิดขึ้น เนี่ยความเพียรจริงๆเป็นแบบนี้ นะมีสติรู้เท่าทัน จิตใจตัวเองไป มันปรุงกิเลสก็รู้ทันไปนะมันปรุงอะไรก็คอยรู้ไป นะในที่สุด จิตมันก็มีสัมมาวายามะมีความเพียรชอบ ส่วนในที่นั่งสมาธิเดินจงกรมหามรุ่งหามค่ำอะไรแต่ไม่ได้มีสติอันนั้นไม่ได้มีความเพียรนะ อันนั้นคืออัตตกิลมัฏฐานุโยค การทำตัวเองให้ลำบากโดยเปล่าประโยชน์ แต่ถ้าเรามีสติอยู่แล้วเดินจงกรมเดินนั่งสมาธิหามรุ่งหามค่ำอันนั้นอนุโมทนานะ ทำดีแต่ถ้า เรา สติไม่มีนะฝืนเดินเครียดไปเรื่อยๆ เราบอกเราปฏิบัติอยู่ ไม่ใช่สัมมาวายามะไม่ใช่ความเพียรชอบอันนั้นคืออัตตกิลมัฏฐานุโยค คือการทรมานตัวเอง บังคับตัวเองนาทีหนึ่งก็คือทำอัตตกิลมัฏฐานุโยคนาทีหนึ่ง นี่คนนักปฏิบัตินะมันจะทำอัตตกิลมัฏฐานุโยคคือบังคับตัวเอง คนไม่ปฏิบัตินะมันทำกามสุขาริการุโยคมันหลง อะไรเป็นอารมณ์ของกามนะก็รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะทั้งหลายหรือกามธรรมการคิดถึงรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะทั้งหลาย นี่เรียกว่ากามธรรม สิ่งเหล่านี้มันยั่ว นะให้จิตเราไหลออกไปข้างนอก เพราะฉะนั้นคนในโลกมันก็หลง ไม่เคยฝึกไม่เคยหัดนะ มันก็หลงออกไปดู ไปฟังไปดมกลิ่นไปลิ้มรสไปรู้สัมผัสทางกายไปคิดนึกปรุงแต่งทางใจ หลงไปในกาม ทำไมจิตของพวกเราไม่เคยฝึกไม่เคยหัดแล้วมันไหลไปในกามเพราะเราเกิดในกามาวจรภูมิ นะภูมิของเรามันอยู่ในกามเพราะงั้นมันพร้อมที่จะไหลไปในกามเสมอเลย นะ นี่เราต้องมาฝึกตัวเองใหม่ จิตหลงไปในกามนี่ไม่ใช่ทางนะไม่ใช่ทางสายกลาง เป็นความย่อหย่อน นี่พอเรารู้ว่าจิตหลงไปข้างนอกมันย่อหย่อนนะนักปฏิบัติก็กลับข้างเลย เพ่งเอาไว้นะกลัวจะหลงก็เพ่งเอาเพ่งเอาเพ่งเอา อันนี้เป็นการทำตัวเองให้ลำบากนะเป็นอัตตากิลมัฏฐานุโยค ถ้าเราอยาก ได้มรรคผลนิพพานจริงๆนะเราต้องเดินในทางสายกลางให้ได้ ไม่ใช่กามสุขาริกานุโยคแล้วก็ไม่ใช่อัตตกิลมัฏฐานุโยค ทางสายกลางนะคือการรู้สภาวะทั้งหลายตามที่มันเป็น รู้อย่างที่เป็น นะไม่ใช่ไปแต่งมันขึ้นมา การเพียรคือการมีสติ อ่านใจตัวเองให้ออกนะ ถ้าอ่านใจตัวเองออกทันทีเนี่ยอกุศลที่มีอยู่ดับทันทีกุศล นะเกิดทันทีเลยในขณะนั้นนั่นแหละคือความเพียรที่แท้จริง นะไม่ใช่ชั่วโมง ที่ปฏิบัตินะ ชั่วโมงที่ปฏิบัตินะ อาจจะปฏิบัติถูกหรืออาจจะปฏิบัติผิดก็ได้ นะถ้าไม่มีสติก็ปฏิบัติผิด จิตโดยธรรมชาตินะมันผ่องใสอยู่แล้ว แต่พอกิเลสมันจรมา อยากปฏิบัตินี่โลภะนะ อยากให้จิตสงบนี่คือโลภะนะ เนี่ยจิตโดยตัวของมันประภัสสรแต่มันเศร้าหมองเพราะกิเลสที่จรมา อย่างเราโลภ อยากดี อยากรู้อยากตื่น อยากปฏิบัตินี่อยากนะคือโลภะ ปฏิบัติแล้วไม่ได้อย่างใจหงุดหงิดนะ อันนั้นคือโทสะ นะ ปฏิบัติไปแล้วก็เคลิ้มเคลิ้มลืมเนื้อลืมตัวอันนั้นโมหะ นะ กิเลสมันอยู่ตรงนี้แหละมันไม่ได้อยู่ข้างนอกนะมันอยู่ที่จิตใจนี่เอง ถ้าจิตใจไม่มีกำลังของสติคุ้มครองรักษานะกิเลสก็เข้ามาย่ำยี แต่ถ้าเราจงใจมีเจตนาเมื่อไหร่ นะตัวนั้นคือตัวอวิชชาปัจจยาสังขารา สังขารตัวนี้คือตัวเจตนานะ ไม่ใช่ตัวอื่นเลย งั้นเจตนา ที่ดีเจตนาที่ชั่วนะ ก็คือเจตนา พอเกิดเจตนาก็เกิดความปรุงแต่งจิต เมื่อเกิดความปรุงแต่งจิต กลายเป็นเราเข้าไปปรุงแต่ง นะเราไม่ได้เห็นว่าจิตมันปรุงแต่ง แต่เราปรุงแต่ง สองตัวนี้แตกต่างกันสิ้นเชิง ระหว่างจิตมันปรุงแต่งนะไม่เป็นไรเป็นธรรมชาติเป็นธรรมดา นะ แต่ตรงที่เราเข้าไปปรุงแต่งจิตอันนี้ เรามีโลภะมีตัณหาซ่อนอยู่นะก็เกิดเจตนา งั้นตัณหาก็เลยเป็นผู้สร้างภพ นะภพก็เริ่มตรงที่เจตนานั่นแหละ รู้จักโกรธไหม โกรธมีหลายดีกรีนะ ถ้าโกรธน้อยๆก็หงุดหงิด เมื่อก่อนมีศัพท์คำหนึ่งคำว่าเซ็ง เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้ละ ใครยังรู้จักคำว่าเซ็งไหม นี่โทสะนะ เป็นโทสะอีกตัวหนึ่งอีกชนิดหนึ่ง อิจฉา เป็นโทสะ ตระหนี่เป็นโทสะนะตระหนี่ไม่ใช่โลภะนะ วิธีดูง่ายๆว่าตอนนี้จิตเป็นโทสะหรือเปล่า ดูว่าจิตมันมีความสุขหรือมันมีความทุกข์ โทสะนะจะเกิดร่วมกับจิตที่มีความทุกข์เสมอนะ เพราะงั้นตอนไหนที่จิตเราไม่สบายใจนะตรงนั้นนะคือมีโทสะแล้วล่ะ อย่างเวลาเราหวงของนะสบายใจไหมเวลาหวงของ ไม่สบายใจนะหวงกลัวมันมาเอานะใช่ไหมกลัวคนอื่นมาแย่ง ขณะนั้นจิตมีโทสะนะ ไม่ใช่โลภะ งั้นเราสังเกต จิตใจของเราไปเรื่อยๆทีแรกเราก็จะรู้แต่สภาวะที่หยาบๆนะโกรธแรงๆถึงจะรู้นะ ต่อไปขัดใจเล็กๆก็รู้ต่อไปละเอียดเข้าไปอีกแค่ไม่สบายใจบางทียังไม่รู้เลยว่าไม่สบายใจเรื่องอะไร อันนั้นก็โทสะแล้วนะ หัดรู้เรื่อยๆหัดรู้บ่อยๆแล้วมันจะละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นนะไม่ใช่เรื่องยากอะไรที่จะทำหรอก นี่คือการปฏิบัติเลยนะ หลวงพ่อไม่ได้เริ่มปฏิบัติให้นั่งสมาธิเดินจงกรม แต่สอนให้เรามีสติรู้เท่าทันจิตเราก่อนแล้วเราจะไปนั่งสมาธิจะไปเดินจงกรมอันนั้นเราจะปฏิบัติถูกทันทีเลย แต่ถ้าจิตเราไม่มีสตินะนั่งสมาธิเดินจงกรมทั้งวันทั้งคืนมันกลายเป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยคทันทีเลยนะ เพราะฉะนั้นนั่งไงมันก็ไม่ได้หรอกมรรคผลนิพพานอะไรนะ ตัวโลภะเนี่ยไม่เหมือนโทสะ โลภะเนี่ยจิตมีความสุขได้ งั้นบางคนบอกว่าเวลา จิตมีกิเลสแล้วจิตจะไม่มีความสุขอันนี้ไม่จริงนะ จิตมีกิเลสแล้วไม่มีความสุขเนี่ยเฉพาะจิตที่มีโทสะ นะ แต่ถ้าเป็นจิตที่มีโลภะเนี่ย มีความสุขได้บางทีก็เฉยๆ นะไม่ทุกข์นะ อย่างเวลาเราไปเดินชมดอกไม้สวยงามใช่ไหมไม่ทุกข์นะ แต่ว่ามันเพลิน มันเผลอเพลินมีนันทิราคะความเผลอเพลินใช่ไหมเป็นราคะเป็นโลภะ เพราะงั้นตัวเวลาจิตมีโลภะเนี่ยบางทีมีความสุข บางทีก็เป็นอุเบกขานะ ส่วนจิตมีโมหะเนี่ยครอบคลุมจักรวาลเลย โมหะเป็นจิตเป็นสภาวะนะที่เกิดร่วมกับโทสะก็ได้ เกิดร่วมกับราคะก็ได้ นะ เพราะฉะนั้นมันเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่กิเลสเลย งั้นเวลาที่จิตมีโมหะเนี่ยจิตอาจจะมีความสุขจิตอาจจะมีความทุกข์จิตอาจจะเฉยๆก็ได้นะ เนี่ยแตกต่างกันนะ งั้นเราอยากดูจิตใจของเราก็ค่อยๆสังเกตไป ทีนี้จิตที่เป็นกุศลนะ จิตที่เป็นกุศลก็มีเวทนาสองอย่างมีความสุขกับมีอุเบกขา ถ้าไม่มีความสุขเมื่อไหร่นั้นเป็นอกุศลทันทีนะ แต่ถ้าวันนี้เรานั่งสมาธิแล้วจิตเรามีความสุขนะอย่าเพิ่งสรุปว่าจิตเราเป็นกุศลนะ บอกแล้วว่าราคะมันก็มีความสุขได้ อย่างเรานั่งสมาธิแล้วเรามีความสุข เพราะฉะนั้นเวลาที่จิตเรามีความสุขนะสังเกตให้ดี มันอาจจะเป็นจิตที่เป็นกุศลก็ได้เป็นจิตที่มีโลภะก็ได้มีได้สองอย่างเลยนะ งั้นอย่างนั่งสมาธิแล้วมีความสุขบอกแม้วันนี้ได้บุญเยอะ อาจจะไม่ได้บุญ เธอกำลังนั่งสร้างพัฒนาโลภะให้ ชำนิชำนาญมากขึ้นมากขึ้น นะ ทำไงมันจะเป็นบุญจริงทำไงจะเป็นกุศลจริงมีสติหรือเปล่า ถ้ามีสติถึงจะเป็นกุศลนะ ถ้าไม่มีสติเป็นอกุศลแน่นอนสติเป็นตัวรู้ทันสภาวะที่กำลังมีกำลังเป็น ถ้าเราไปแต่งจิตให้นิ่งๆเงี้ย แล้วบอกเรารู้ลมหายใจ เราไม่เห็นว่าเรากำลังแต่งจิตนะเราไม่เห็นสภาวะที่แท้จริงขณะนั้นจิตกำลังถูกโลภะครอบอยู่เราไม่เห็นนะครับ เราก็คิดว่าตรงนี้เราปฏิบัติอยู่ที่จริงคือเราสนองกิเลสอยู่ เวลาที่เราผ่านวิกฤตผ่านปัญหาผ่านความยุ่งยากมาได้แต่ละคราวเนี่ย จิตใจของเราจะแข็งแรงเติบโตขึ้นนะ เพราะฉะนั้นอย่ากลัวทุกข์เลย ชีวิตของทุกคนมีความทุกข์ไม่ต้องกลัวมันหรอก นะมีสติไว้ต่อสู้ไปนะ รู้เท่าทันจิตใจตัวเองจิตใจเราเข้มแข็งนะ แล้วก็ผ่านวิกฤตต่างๆไป แล้วทุกครั้งที่ผ่านวิกฤตไปนะเราจะเติบโตมากขึ้นมากขึ้น มีแต่ผลดีนะไม่ใช่ผลเสีย บางคนชีวิตมีปัญหาเยอะเลยท้อแท้เลยฆ่าตัวตาย ฆ่าตัวตายแล้วไม่หายทุกข์นะ ขอยืนยัน 100% เลยฆ่าตัวตายแล้วทุกข์นานกว่าเก่าอีกนะ งั้นอย่าไปฆ่าตัวตาย